ค่ะก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะวันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายโดยส่วนรวมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะดูไว้เพื่อเป็น guideline เพราะการรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะตอนนี้เรามาเริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ8ถ้วย Tower คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะนะใครหลายๆคนนะคะพักผ่อนค่อนข้างจะน้อยนะคะนะตื่นเช้านอนดึกนะคะอาจจะบางคนอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะทำงานติดช่วงกลางค่ำกลางคืนหรือเข้ากะหรือเปล่านะคะนะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะระวังจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะมี Tower ด้วยนะคะนะบางคนก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะเจ็บป่วยไม่สบายกินยาหาหมอนะคะ นะหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดก็ได้ด้วยนะคะรวมทั้งมีโอกาส ได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครนะคะหรือไปร่วมงานศพของใครก็ได้ด้วยแต่สุขภาพของเราเองก็ต้องไม่ประมาทนะคะนะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะพักผ่อนค่อนข้างจะน้อยนะคะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เป็น ผู้หญิงนะคะยังให้ความรักให้ความเมตตานะคะอาจจะเป็นคุณแม่นะคะหรือถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เรียกว่าอาจจะเป็นคุณภรรยาก็ได้นะคะนะคุณแม่หรือว่าพี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก้าวไม้เท้านะคะการงานนะคะมีความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะงานหนักงานเหนื่อยนะคะความรับผิดชอบเยอะมากนะคะรู้สึกเหนื่อยๆอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานอยากลาหยุดอยากลาพักร้อนนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะบางคนก็เรียกว่า อยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรียกว่าจุดหักเหนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะมีก้าวไม้เท้านะคะก้าวไม้เท้า Tower ก็เรียกว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะเกี่ยวกับการงานที่ทำอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะในช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะบางคนอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่า ซ่อมแซมนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการทุบการขุดการเจาะนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะการซ่อมแซมปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างนะคะเรียกว่าการเงินมีแต่รายจ่ายนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะ ใครที่ อยากจะมีบุตรหลานบริวารนะคะอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่ามีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะอาจจะต้องไปฝากครรภ์นะคะหรือใครที่ มี บุตรหลานอยู่ในช่วงของการตั้งครรภ์อยู่แล้วนะคะอาจจะมี Tower ขึ้นมานะคะก็อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการฝากครรภ์การฝากท้องนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะใครบางคนนะคะยังคิดถึงอดีตยังคิดถึงคนรักเก่ายังรอคอยคนรักเก่าอยู่นะคะนะยังคิดว่าคนรักเก่าจะหวนกลับมานะคะนะต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะอย่าไปก็เรียกว่าอย่าไปโฟกัสสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะวันนี้โชคลาภไม่โดดเด่นนะคะส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะเป็นเลข8 6 3 9นะคะ8 6 3 9นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน จันทร์ คนวันจันทร์นะคะ สองไม้เท้าการมองกันไกลนะคะนะมองไปถึงอนาคตนะคะมองไปถึงวันข้างหน้านะคะน่าจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะเรียกว่าต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะงานบางสิ่งบางอย่างเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับงานทางด้านประเภทสินค้านำเข้าส่งออกนะคะระหว่างประเทศนะคะงานทางด้านประเภทนี้นะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ9ดาบนะคะการพักผ่อนนะคะพักผ่อนน้อยนะคะนอนหลับไม่สนิทหลับหลับตื่นตื่นนะคะหรือบางคนเรียกว่ากังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงด้วยนะคะนะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะคิดมากคิดเยอะนะคะต้อง เรียกว่าต้องอย่าไปคิดมากหรือว่าอย่าไปคิดเยอะใครบางคนนะคะในช่วงนี้นะคะระวังจะ เจ็บป่วยไม่สบายได้หรืออยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะนะเก้าดาบเข้ามาประกบตัวเรานะคะนะอาจจะ อยู่ในช่วงของหมอนัดเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหรือไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะนะไปเยี่ยมคนป่วยหรือว่ามีโอกาสไปงานศพของใครนะคะก็ได้ด้วยนะคะ4ไม้เท้าการงานนะคะยังมีความมั่นคงดีใครที่ทำงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะนะก็เรียกว่ายังมีความมั่นคงหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำในช่วงนี้นะคะนะมีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ จุดหักเหนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีโอกาสออกงานนะคะมีโอกาสย้ายงานนะคะแต่ถ้ามีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงคุณก็มีโอกาสได้งานใหม่ได้ที่ใหม่นะคะอาจจะมีคนแนะนำนะคะหรือว่าชักจูงนะคะ นะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ5ไม้เท้านะคะนะงานค่อน การแข่งขันกันค่อนข้างจะสูงนะคะงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะงานเยอะงานมากบางคนเรียกว่าทำงานทั้ง7วันได้นะคะนะประเภทธุรกิจที่ทำส่วนตัวอยู่แล้วนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำในช่วงนี้นะคะต้องระวังเพื่อนร่วมงานนะคะมีโอกาส ขัดแย้งนะคะ หรือแม้กับ คนใกล้ตัวก็ต้องระวังนะคะกับลูกค้าเราก็ต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะส่วนคนโสดนะคะจะ โฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินซะมากนะคะส่วนโชคลาภนะคะวันนี้นะคะจะโดดเด่นเรื่องน้ำพักน้ำแรงนะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข2945นะคะ2945นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารสองไม้เท้านะคะนะการมองการไกลนะคะมองไปถึงอนาคตนะคะมองไปถึงวันข้างหน้านะคะใครหลายๆคนนะคะเรียกว่าการงานมีความขยันมีความกระตือรือร้นเป็นที่ปรึกษาให้กับคนคนนี้ได้ดีนะคะ นะใครที่ทำงานทางด้านประเภทสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะนะหรือว่าโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะการพูดการคุยนะคะการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะจะตริกความละเอียดความรอบคอบนะคะในช่วงนี้นะคะนะเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะนะคะ ใครบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หนึ่งดาบความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะคิดอยากจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะความสำเร็จรออยู่นะคะเพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนมีความสามารถนะคะนะเรียกว่าต้องความมุ่งมั่นความอดทนมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจนะคะในช่วงนี้นะคะนะแต่ยังไงความสำเร็จก็รออยู่นะคะอัศวินดาบนะคะต้องลุยต้องสู้พร้อมลุยพร้อมสู้นะคะนะขับรถเร็วมีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะนะก็มีเงินเข้ามาอยู่ตลอดนะคะคนวันอังคารเขาเรียกว่าเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนขยันเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้นะคะ นะใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานอาจจะมีคนแนะนำหรือว่าชักจูงนะคะ ให้เราได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะใครบางคนนะคะอาจจะ เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการวางแผนนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการจดทะเบียนนะคะสมรสก็ได้ด้วยนะคะนะอิทธิพลของจัตริกนะคะสองไม้เท้านะคะการเขาเรียกว่าความรักที่ต้องอยู่ในช่วงของการ จดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะส่วนทางด้านของคนที่ มีเป็นโสดนะคะนะคนโสดในช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะหมายเลข บัตรประชาชนนะคะจะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข2110นะคะ2110นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ
คุณค่ะจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
คนวันพุธ คนวันพุธราชินีเหรียญนะคะ ในด้านของการเงินนะคะของคนวันพุธนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะดวงการเงินของคุณกำลังจะ เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะบางคนอาจจะได้รับโชคจากผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาหรือบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะจตริกนะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะคะในช่วงนี้นะคะ6ถ้วยนะคะมีโอกาสได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่าธุรกิจส่วนตัวจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำจะแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะธุรกิจไม่เงียบเหงานะคะ The Chariot มีดวงเดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะใครที่กำลังทำวีซ่าเกี่ยวกับการเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะอยู่ในช่วงของการทำวีซ่าหรือว่าใครที่อยากได้รถใหม่มีโอกาสได้ซื้อรถใหม่ด้วยนะคะ นะมีโอกาสได้เปลี่ยนรถใหม่ซื้อรถใหม่หรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะ งานทางด้านต่างชาติต่างภาษานะคะค่อนข้างจะโดดเด่นความรักนะคะของคนที่ กำลังคบหาดูใจกันนะคะหรือบางคนอยู่ในช่วงของการวางแผนนะคะที่จะจดทะเบียนสมรสได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเป็นความรักที่ อยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่า ความรักที่สุกงอมได้ด้วยนะคะนะ จะตริกนะคะนะการจดทะเบียนนะคะการวางแผนนะคะส่วนทางด้านของ ใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมายูเทิร์น return กันใหม่นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษาบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการนะคะก็ได้ด้วยส่วนทางด้านของโชคลาภยวดยานพาหนะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข0167นะคะ0167นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส วันพฤหัส หนึ่งไม้เท้าการงานนะคะมีความขยันมีความกระตือรือร้นมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะนะการเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือได้งานใหม่ใครว่างานตกงานนะคะหรือเป็นสมัครไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้ เกี่ยวกับการหางานนะคะก็อย่าอยู่เฉยนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะในช่วงนี้นะคะนะเขาเรียกว่าดวงการงานดีนะคะนะธุรกิจส่วนตัวแจมตลาดได้ดีนะคะแตกยอดดีนะคะนะเรียกว่าแจมตลาดได้นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาจะสื่อสารนะคะนะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะนะพวกนี้นะคะค่อนข้างจะโดดเด่นมีดวงเดินทางนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะนะมีโอกาสที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงงานฉลองนะคะอาจจะได้รับคำเชิญนะคะนะไปร่วมงานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์งานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะในช่วงนี้นะคะการกินการทานอาหารเต็มโต๊ะเต็มตู้เย็นนะคะนะจะกินจะทานอะไรในช่วงนี้นะคะต้องระวังโรคอ้วนนะคะแป้งเบาหวานน้ำตาลต้องระวังนะคะนะโรคอ้วนกำลังเขาเรียกว่าจะกินอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะในช่วงนี้นะคะส่วนทางด้านของความรักของคนที่เป็นโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจหรือบางคนอยู่ในช่วงของการวางแผนงานแต่งงานก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่ มีคู่ครองนะคะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะกับคนรักกับคนที่ กับคนในครอบครัวนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขมงคลจากพระ24นะคะมีเลข1031นะคะ1031นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์
เรียบร้อยแล้ว อีกท่านหนึ่งก็คือคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะของหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ตามโผก็คือก่อนหน้านี้มีชื่อเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์
คนวันศุกร์นะคะเป็นอย่างไร
ชื่ออยู่ที่กระทรวงพม
หนึ่งไม้เท้าการงานนะคะมีความขยัน มีความกระตือรือร้นนะคะการงานมีความมั่นคงดีนะคะใครว่างงานนะคะมีโอกาสได้งานนะคะนะหรือใครที่ไปสมัครไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ นะมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะธุรกิจนะคะส่วนตัวจะมีลูกค้านะคะเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะกัลยาณมิตรนะคะนะเรียกว่าลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะคะจะแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะรวมทั้งในช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์จะ ได้พบ เขาเรียกว่าจะได้เจอมิตรใหม่เพื่อนใหม่ด้วยนะคะ สองไม้เท้านะคะจะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะนะคะนะหรือเราเองก็บางสิ่งบางอย่างงานบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องมี เขาเรียกว่าต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะงานบางอย่างเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะสองไม้เท้าก็เรียกว่าต้องมีคนช่วยเหลือนะคะก็ได้ด้วยงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์นะคะหรือว่าประเภทสินค้านำเข้าส่งออกนะคะระหว่างประเทศพวกนี้นะคะงานประเภทนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ มีดวงลงทุนเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ ในช่วงนี้คนวันศุกร์ใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่ม นะคะ หรือบางคนก็มีโอกาสได้ซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะนะการเงินนะคะจะได้รับข่าวดี ในขณะเดินทางนะคะ เสี่ยงโชคไว้บ้างนะคะนะจะมีโชคมีลาภในขณะเดินทางยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนทางด้านของความรักคนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกใจนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะก็เป็นความรักที่ยังช่วยเหลือกันดีอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่เจ้าการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะหมายเลข1020นะคะ1020นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คิงดาบ 10ไม้เท้า 4ไม้เท้า 6ไม้เท้า คนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ ด้านของการงานนะคะ งานเยอะงานมาก เรียกว่าความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะนะคะ บางคนเรียกว่าทำงานทั้ง7วันได้เลยนะคะ แต่ทุกอย่าง จะได้รับข่าวดีนะคะ เรียกว่าความสำเร็จนะคะ ใครที่ว่างงานตกงานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือว่าใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาส ได้รับเงินเขาเรียกว่าจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะความเข้มแข็งความมุ่งมั่น ความอดทนนะคะ พร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ คนวันเสาร์นะคะ เรียกว่าเป็นคนมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานค่อนข้างจะเยอะนะคะนะค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ มุ่งมั่นนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ และก็การเงินนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อนะคะนะกล้ามเนื้อปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขา โดยเฉพาะคนที่ต้องยกของหนักๆนะคะ ประเภทงานประเภทโกดัง หรือว่างานโรงงานนะคะ บางคนยกของหนักได้ด้วยนะคะนะความรับผิดชอบเยอะมากนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะหมายเลข0046นะคะ0046นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับความทำนายของคนเกิดทั้ง7วันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ